เย็นลง
ครับ
ทำอะไรก็ทำเถอะแต่เรารู้ตัวเราทำอะไร แล้วพอเสร็จแล้ว เราเหนื่อยเราคิดอะไรอะไรที่จะเกิดขึ้นในการคิด
ก็เหนื่อยก็เลยไปนั่งพักครับ
นางพักก็รู้ว่า ทำอะไรอยู่ ในการฝึกแบบนี้มันฝึกแบบถี่ยิบเลยนะ ไม่ใช่นั่งเงียบๆเฉยๆนั่งเงียบๆเฉยๆแบบสะกดจิตเองไม่มีทางแก้เลย
ครับ
เพราะเราต้องการรู้คลื่นสมองของเราตลอด ที่เราได้กระทบรับอะไร แล้วก็พยายามปลดให้ได้ ไม่ใช่ ฝังไว้แน่นไม่ได้
คือทำงานไปก็ทำช้าๆไปให้มันรู้ว่าทำอะไรใช่ไหมครับ
ค่อยๆทำทำอะไร
ไม่ใช่ทำให้มันเสร็จๆอย่างเดียว ครับ
ต้องรับรู้อยู่เรื่อยๆมีความรู้สึกยังไง ทั้งพอใจและไม่พอใจต้องรู้ไปด้วยอย่างนี้ด้วยนะ
อยู่ที่วัดพอใจอยู่แล้วครับทำงานเพราะว่าได้บุญครับ
ห
แต่ว่ามันเหนื่อย
วังอย่างเดียวไม่ได้
มันเหนื่อยก็เลยไป
เราทำให้ความ รู้สึกตัวอยู่เรื่อยๆอันนี้เป็นศิลปะอย่างที่เราจะต้องฝึกเรื่องนี้ มันฝึกด้วยความละเอียดเนาะ มันเรียกกระทบรับสัมผัสทางประสาท แล้วก็มีความรู้สึก ตัวนี้ รู้สึกอะไร ถ้าเราสามารถตัดได้แสดงว่าเราไม่คิดต่อ
จะรู้สึกเหนื่อยครับหลวงพ่อ
รู้สึกว่าไม่รู้เป็นอะไรทั้งดีทั้งเสียสามารถกำจัดมันได้คือแสดงว่าเราไม่ได้คิดต่อมันไม่ได้เติมไม่ได้เพิ่ม ทำมันแค่นั้น ตรงนี้เนี่ยศิลปะของการเปลี่ยนแปลง แต่เรายังเข้าไม่ถึงมันไปละมันทิ้ง เพราะมันไม่เข้าความรู้สึก
ครับ
ต้องให้เข้าถึงความรู้สึก ความรู้สึกนั้นมันเกิดจากความนึกคิดของเราเราก็ดูที่เราตัดความนึกคิดอันนั้นลงได้ไหมให้เงียบ ถ้าเราตัดได้นะแสดงว่าเรารู้เท่าทันความคิดของเรา ยังไม่ได้ง่ายๆหรอก
ครับ
จนกว่าจิตเองจะเบาสบายในมีปัญหาปั๊บมันก็กระทบ ทางหูทางตา เข้ามาทางใจเองจะคิดอะไรเองสามารถรู้เท่าทันความรู้สึกของเองเองสามารถตัดมันได้ นั่นแหละ ไม่เชื่อมันไปกับความคิด เป็นขั้นตอนที่ ตื่นตัวรู้อยู่เรื่อยๆไม่ใช่สมาธิเพื่อเงียบๆไปเฉยนะไม่ใช่ อันนี้มัน มีสติ มีสมาธิ แบบตื่นรู้ รู้ตัวอยู่เรื่อยๆรู้ความรู้สึก ถ้ารู้สึก แล้วคิดต่อตามเติมมันก็เสร็จเท่าเก่า
มันถ้ารู้สึกเหนื่อยครับหลวงพ่อ
เหนื่อยก็พักผ่อน
ก็หยุดไปเลยครับ
หยุดดู
ถ้าเราคิดว่าถ้าทำให้มันไม่เหนื่อยครับ ได้ไหม
มันไม่มีอ่ะคนที่ไหนทำงานไม่เหนื่อย
เพื่อจิตมันปรุงแต่งไหมครับ
มันจิตที่ปรุงแต่งมันเหนื่อย เหนื่อยแล้วก็พักผ่อนมันก็หาย แต่จิตไม่หยุดนะมันก็เหนื่อยไปเรื่อย ท้อแท้
เราสามารถทำงานแล้วก็ทำให้มันทำต่อได้โดยที่เหนื่อยน้อยกว่าเดิมได้ไหมครับ
ใช่ ถ้าเราไม่เร่งรีบมันเนาะ มันจะผ่อนตัวมันในตัวเอง จะมีความรู้สึกทางการกระทำด้วยความคิดด้วย
ครับ
เราไม่ได้สอนให้เองนั่งหลับตา
ผมไปพักเหนื่อยครับ มันก็เลยหลับไปด้วย
ไม่ แล้วการทำอย่างเงี้ยไม่ใช่เขาไม่ค่อยปฏิบัติกันเท่าไหร่หรอก
ครับ
เพราะปฏิบัติคือเข้าถ้ำหลบ มุมเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยมันใช่ เขาทำอะไรก็รู้ แม้แต่เคลื่อนไหวของเองก็ต้องรู้ตัวอยู่เรื่อยๆรู้ท่าทางของเราอยู่เสมอเสมอ
ครับ ครับมันละเอียดมากเลยครับ มันไม่ค่อยรู้ไม่
ไม่ค่อยรู้ตัวไง
ค่อย ครับมันไม่ค่อยมาจับจ้อง
แต่นี้ เราไม่รู้ใครจะรู้ตัวของเราคิดอะไรทำอะไร
มันชอบ ครับ
นะนี่คือการเรียนรู้ เคลื่อนไปกับความเป็นจริง แล้วมันจะรู้สึกนะครับมันจะมีความเปลี่ยนแปลงในตัวของมันเอง
ครับ
มันเป็นวิชาแขนงที่ไม่ใช่ระบบวินัยบังคับ เนาะ
ครับ
วินัยแบบนี้คือวินัยเรียนรู้ไม่มีใครบังคับ
มันต้องบังคับจิตให้รู้ตัวเอง
รู้ตัวของเราไปแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงเอง
เพราะจิตมันชอบปล่อยวิ่งเล่นนะครับ
จะเตลิด
แค่ตัวเองก็ไม่ยอมดูใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ตอนนี้ความเปลี่ยนแปลงมันก็ไม่เกิดขึ้นมันก็เตลิดไปเรื่อยก็อารมณ์ก็เหมือนเดิมอีก
ครับ ถ้าเจอของจริงก็น่าจะเหมือนเดิม
แน่นอน เพราะมันเป็นคนละแขนง
ครับ
ไม่ได้อยู่ใต้บังคับใครเนาะ
ครับ
วิชานี้ไม่ได้ใครบังคับไม่ได้ควบคุมบังคับแล้วก็ไม่ได้เรียนแบบใคร
ต้องควบคุมตัวเองครับ
มันเปลี่ยนแปลง
แล้วก็ต้องรู้ตัวเองด้วยครับ
ใช่ใช่ใช่
เพราะมันชอบไม่รู้อะไรเลยแล้วก็ไม่ได้สนใจ
ไม่ได้
ปล่อยวิ่งเล่น
มันก็แพ้
ครับ
หนักเข้าเราก็จะเป็นผู้นำคิดเองไม่เป็น
ครับ
เป็นผู้นำไม่ได้
ครับ
เป็นผู้นำได้ต้องคิดเองเป็นเปลี่ยนแปลงเองตัวเองเป็นใช้ตัวเองเป็น
ครับ
วิชานี้ไม่ใช่วิชาสะกดจิต
ครับ
แล้วก็ไม่ได้หลง หลงเชื่อไม่หลงเชื่อ เราตามความเป็นจริงสิ่งที่มันเป็น ในตัวของเราอยู่เสมอ
แต่สันดาน
เหมือนเป็นวิชาหยาบๆนะวิชาจริงๆมันละเอียด
มันละเอียดมากครับหลวงพ่อแต่คือ
ละเอียด
มันไม่ค่อยตามทำไงให้มันตามครับหลวงพ่อ
จับ ไม่ต้อง เดี๋ยวมันรู้มันเปลี่ยนแปลงเองไม่มีวิธี เองรู้นะครับมันก็จะเปลี่ยนตัวเองได้
คือพยายามเตือนสติตัวเองให้ได้
รู้เท่าทันมันจะเปลี่ยนเอง
มันชอบไม่รู้ครับหลวงพ่อ
ก็เราไม่ตามมันนะ
ใช่ครับ
ตามดูตามรู้
ไม่มีวิธีต้องคือ
ไม่มีทางลัด
นึกขึ้นได้ก็ต้องตามให้ได้ใช่ไหม
ต้องรู้ตัวอยู่เรื่อยๆ
ครับ
ไม่ยากไม่ง่าย
ครับ
วิชาเป็นไปตามธรรมชาติของสมาธิ
ครับ
เองก็ทำงานนั่นเองไปทำอะไรนึกอะไรได้แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ
ครับ
เหนื่อยแล้วก็พักผ่อนแล้วทำใจของเราไป มีความตั้งใจจะทำอะไรก็ทำไป
มันเย็นสบายดีครับ
อย่าให้ใครบังคับเรา
มันเย็นสบายดีครับแล้วก็เลยหลับไปเลย
นั่นแน่การบังคับควบคุมนั้นเป็นวินัยแบบ ทหารตำรวจผิดปั๊บโดนเลยแต่วินัยทางพระไม่ใช่
ครับ
ตื่นรู้อยู่เรื่อยๆแล้วมันจะสวยกว่าเพราะไม่อยู่ใต้อิทธิพลอะไร อิทธิพลของตัวเรารู้แล้วมันจะมีความ ลุ่มลึกและรักแน่นแฟ้นขึ้น
ครับ
คนละแนวนะคนละแนว ชื่อว่าวินัยเหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่เรียนรู้โดยไม่ได้การบังคับ แต่รู้ด้วยความเปลี่ยนแปลงมันจะชื่นใจกว่า
ครับ นะครับ ครับครับ
ถ้าอยู่ในกฎบังคับ ชั่วโมงนี้ต้องนั่งชั่วโมงนี้นอนเดินมันไม่ใช่ ทุกนาทีเรารู้ตัวไปเรื่อยๆรู้เท่าทันตัวเอง
ครับ
รู้สึกยังไงเดินยังไง หยาบมันก็เดินทำโน่นทำนี่มีความตื่นรู้อยู่เรื่อยๆ แม้แต่จะจับอะไรก็ยังต้องรู้ด้วย
ครับ
มันเป็นขั้นตอนไม่ใช่นั่งหลับตาเฉย คนละแขนง
ครับ
ไม่ใช่บังคับเนาะ
ครับ
เราต้องเฝ้าดู
พยายามเฝ้าดูให้ทันครับ
ตรงนี้สำคัญ สำคัญมาก เพราะมีความรู้สึก จะคิดอะไรก็รู้ จะกลัวอะไรก็ต้องรู้ พึงพอใจอะไรก็รู้ ไม่พึงพอใจอะไรก็รู้ ต้องเฉยๆมันไปเรื่อยๆดูมันไป ความพึงพอใจนั่นแหละคือความอยาก เป็นพื้นฐานของมัน
ครับถ้าไม่ฝึกตรงนี้ถ้าไปเจอของจริงก็จะทำอะไรไม่ได้ครับ
ทำไม่ได้เลย เพราะ เปิดหินเจอหญ้าเลย
ครับ
เหมือนวิชาของฉันเนี่ย ไม่ได้สอนไม่ได้ควบคุมอะไร แต่ไม่มีใครควบคุมเราได้นอกจากตัวเอง จะต้องควบคุมตัวเองอยู่เรื่อยๆ ฝึกไปเรื่อยไปอยู่ตรงไหนก็ได้ ทำอะไรก็ได้ ไปเรื่อยๆ รู้สึกตัวอยู่เรื่อยๆ
ครับ
วิชาไม่ต้องให้มีใครสอน เราต้องสอนตัวเองเราเยอะๆ
ครับ
มันจะเป็นอิสรภาพ
เข้าใจแล้วครับว่า
เออ
ตัวเองไม่ ได้ตามดูจิตตัวเองจริงๆ
เออเออเออ
ขอบคุณครับ